บุรีนะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวจะพาไปเดิน นี่ครับลูกชิ้นใหญ่ยักษ์ จุดดั้งเดิมเลยครับผมนี่ของแท้นะครับลูกใหญ่ นี่ย่างเป็นๆเลยครับสดๆเลยครับผม นี่ครับพี่เขา เอามาให้ใหม่เลยนะครับนี่ลูกชิ้น หมูครับนี่แถมให้ด้วยนะครับ อ่านี่ครับแถมให้อีกไม้หนึ่งเนี่ยครับเชิญเลยนะครับลูกชิ้นยักษ์ เนื้อหมูเอ็นนะครับมีทุกอย่างครับอันนี้เป็นอ่า ข้าวหลามเข่งนะครับผม นี่ร้านลูกชิ้นมีหลายร้านนะครับเชิญเลยนะครับอยู่ด้านในนะ มีเยอะครับของกินมากมายนะครับเสาร์ก็คนจะเยอะนะครับมาได้เลยนี่ สะพานพรประชานะครับผมข้าม อ่า สูงแล้วครับผมเป็นไฮไลท์เลยนะ สะพานนี้ครับสำหรับมอไซค์ขึ้นนะครับแล้วก็เดินเนี่ยบรรยากาศรอบๆนะครับเป็นคอสะพาน สะพานพรประชานะครับนะ
ค่ะขอบคุณค่ะเอาเล่นเลยค่ะ
มาแล้วมาแล้ว อืมโอเคโอเค ครับครับ <laughs> ครับเจก็มีนะครับ มาจะเย็นแล้วครับห้าจะห้าโมงแล้วครับแม่ค้าก็เก็บร้านก็จะหมดแล้ว ก็หลงเหลือไม่กี่ร้านก็เดินวนแป๊บเดียว พอดีแบตหมดต้องขออภัยด้วยนะแบตหมดแบต สวัสดีครับอยู่กับช่องลุงน้อยchannel นะครับวันนี้ลุงน้อยมาอยู่ที่ตลาดสามชุกสุพรรณบุรีนะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวจะพาไปเดินตอนนี้ก็ เวลาก็ สี่ห้าโมงแล้วนะครับ จะปิด ครับมากันเลยนะครับนี่ร้านแรกนะครับเป็นร้านลูกชิ้นอยู่หน้าตลาดนะครับผมพี่เขาใจดีมากนะครับผมก็เชิญชวนนะครับอยู่ที่ตลาดสามชุก ตลาดร้อยปีจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับนี่เป็นร้านลูกชิ้นตอนนี้ห้าโมงห้าโมงแล้วนะครับผมลุงน้อยมา จาก สิงห์บุรีนะครับก็ แวะมาที่ ตลาดสามชุกครับก็ห้าโมงเลยครับผมก็เป็นบางร้านที่ปิดนะครับนี่ครับก็ยังอยู่นะเป็นลูกชิ้น อ่า ไฮไลท์นะครับเป็นลูกชิ้นหมูนะครับผมก็มีเอ็นมีมีเนื้อนะ เนี่ยลูกใหญ่ครับมี เป็นจัมโบ้ครับลูกใหญ่เป็นกิโลกว่าเลยนะลูกนี้กิโลสี่ขีดนะครับผมก็ อันนี้ยังอยู่อยู่ครับอยู่หน้าตลาดนะครับผมก็ ก็เข้าเชิญชวนนะครับเข้ามาเที่ยวที่สามชุกสุพรรณบุรีก็แวะมาอุดหนุนนะครับที่ ร้านลูกชิ้นนะครับผมเป็นรถเข็นนะครับผมอยู่หน้า ปากซอยนะครับผมก็เชิญชวนนะครับนี่พี่เขาก็ ไปเอามาให้ใหม่เลยนะเพราะว่าย่างไว้ อ่า เป็นแบบย่างอันนี้แบบแบบต้มนะครับผมลุงน้อยจะเอาแบบนี้ไปไปแปรรูปเป็นทำกับข้าวนะครับไปต้มไปนึ่งไปผัดได้นะครับผมก็เป็นแบบเป็นต้มแล้วก็มีนะครับผมก็แบบย่างนะ ก็เลยเอาให้ใหม่นะครับผมเอาแบบ ที่ยังไม่ย่างนะครับผมก็ นี่พี่เขาก็ ก็ ลดให้พิเศษนะครับผมก็มาได้นะครับนี่ครับบรรยากาศรอบๆประมาณห้าโมงเย็นนะ อยู่ที่ตลาดสามชุกสุพรรณบุรีนะครับผมก็ ตอนนี้ตลาดก็เริ่มปิดนะครับเพราะว่าฝนตั้งเขานะครับก็เริ่มเก็บกันเป็นบางร้านที่เก็บเสร็จนะครับ แต่บางร้านก็ยังอยู่นะครับก็ห้าโมงกว่าๆก็ยังเดิน หาของกินได้ครับผมก็เชิญชวนนะครับเสาร์อาทิตย์จะเยอะนะ วันเสาร์อาทิตย์นี้ ร้านก็จะเตรียมคนก็จะเยอะครับผมเป็น ที่ท่องเที่ยวเลยนะครับตลาดสามชุกสุพรรณบุรีนะครับผมตลาดร้อยปีนี่ครับ นี่ก็ก็ จะ ก็แถมให้ลูกอีกไม้หนึ่งครับใจดีครับผมขอบคุณมากนะครับพี่นะ นี่ครับน้ำจิ้มรสเด็ดครับรับประกันนะครับผมก็เชิญชวนนะครับลุงน้อยชิมมาเรียบเรียบร้อยแล้วครับผมก็นี่ครับน้ำจิ้มครับ ไก่ย่างอร่อยครับลูกชิ้น ไม้ยักษ์นะครับผม ก็เชิญเลยนะครับผมมาอยู่ที่ตลาดสามชุกสุพรรณบุรีนะครับผมเป็นตลาดท่องเที่ยวตลาดเก่าแก่นะครับอายุกว่าร้อยปีนะครับเป็นตลาดที่ เก่าที่สุดนะครับผมเป็นเป็นบ้าน ไม้ห้องแถวนะครับผมแบบโบราณนะครับผมก็อนุรักษ์ไว้นะครับเป็นแหล่ง ท่องเที่ยวของสุพรรณบุรีเลยนะครับผมก็ขึ้นชื่อเลยนะครับตลาดสามชุกนี่ เป็นแหล่งท่องเที่ยวอันดับหนึ่งเลยนะครับของตลาดสุพรรณบุรีนะครับผมก็เชิญชวนเลยครับผมก็นี่ครับ มากันได้เลยนะครับอยู่ที่ตลาดสามชุกสุพรรณบุรีนะครับผมเป็นตลาดท่องเที่ยวนะครับ นี่ครับพี่เขาก็ใจดีนะครับผมก็นี่ครับเรียบร้อยแล้วครับลูกนี้โลสี่ขีดนะครับ ก็พี่เขาแถมให้อีกไม้หนึ่งนะครับขอบคุณพี่มากๆเลยครับผมก็ นี่ใช่ ลูกชิ้นยักษ์ค่ะ ลูกชิ้นหมูเนื้อเอ็นนะครับผมก็รสเด็ดนะครับน้ำจิ้มอร่อยมากครับน้องน้อย ชิมแล้วก็อร่อยสุดๆเลยครับผมก็เชิญชวนนะครับ เป็นไฮไลท์เลยนะครับลูกชิ้นยักษ์ หน้าตลาดนี่ครับผมก็เชิญชวนนะครับ นี่จ้ะขอบคุณมากครับสวัสดีครับ ครับไปไปต่อนะครับผมเพื่อนนะ ก็นี่ครับ สังเกตก็อาคารนะครับผมเป็นเป็นโบราณนะครับผมก็ เป็นตลาดโบราณนะครับก็สวยงามมากครับผมก็มีของ ของเยอะแยะมากมายครับเป็นของกินส่วนมากของกินของฝากของ สะสมก็เยอะแยะนะครับผมก็เข้ามาดูได้นะครับอยู่ที่ ตลาดสามชุก ตลาดร้อยปีสุพรรณบุรีนะครับผมอยู่ที่ อำเภอสามชุกนะครับสุพรรณบุรีนี่ครับผมก็เชิญชวนครับผมตอนนี้ก็ประมาณห้าโมงกว่าๆนะในร้านก็ยัง กำลังเก็บก็มีนะครับเป็นบางร้านเนี่ยมีขนมด้วยครับผมลุงน้อยก็เดินแบบรีบๆนะครับผมก็มันห้าโมงกว่าแล้วก็ฝนก็ตั้งเขาเนี่ยครับพอลูกชิ้น เรียบร้อยแล้วครับลูกชิ้นใหญ่ นี่ครับผมก็ ก็เชิญชวนนะครับทุกทุกทุกท่านนะครับผมก็เข้ามา เที่ยวชมนะครับอยู่ที่ตลาดสามชุกสุพรรณบุรีก็ร้านนี้ก็จะเป็น ขนมไอ ข้าวหลามนะครับข้าวหลามเข่งนะครับ เป็นแบบใส่เข่งเหมือนเข่งปลาทูนะครับ ผมก็อร่อยดีครับ ผมก็สวยงามอีกแบบหนึ่งนะครับ ผมก็ พี่ก็ขายสามเข่งร้อยนะครับสามห้าสามเข่งร้อยก็ น้อยก็อุดหนุนไปสามเข่งนะครับ ก็ไปฝากคนที่บ้านนะครับ ผมก็ อร่อยครับ ก็ติดใจนะครับ ก็ อย่างน้อยก็มีโอกาสก็จะไป อุดหนุนอีกนะครับ ขอบคุณนะครับนี่ครับผมได้เรียบร้อยแล้วครับ สามเข่งร้อยครับ ผม ครับนี่ครับ ผมก็มาอุดหนุนนะครับข้าวหลามเข่งแม่จูนะครับ ผมก็ มีของกินมากมายครับเนี่ยข้าวหลาม เข่งแม่จูนะครับ ผมก็เชิญชวนครับ ผมอยู่ที่ตลาดสามชุกสุพรรณบุรีนะครับ ผมก็ มีหลากหลายนะครับ มีหน้า หลากหลายไส้หลากหลาย ครับ ก็ไปต่อนะครับผม นี่ครับก็ บรรยากาศก็น่าเดินครับ ผมก็สวยงามนะครับ ผมก็มีของกินมากมายครับ ของกินของกินเล่นของฝากของอะไรมีเยอะมากครับ ผมก็ เชิญชวนครับ นี่นะลุงน้อยก็มาประมาณห้าโมงกว่าแล้วนะ ก็มาช้าไปหน่อยครับ ผมก็ ติดค้างไว้นะครับ โอกาสหน้าจะพามาชมใหม่นะครับ ก็มาชมบรรยากาศตอนห้าโมงเย็นก็ ก็ลักษณะนี้ครับ ประมาณกำลังเก็บร้านแล้วก็เป็นบางร้านก็ยังอยู่ นี่ครับ ผมก็ก็มาเดินชมบรรยากาศตอนเย็นๆนะครับ ผมก็ ร้านนี้ก็เป็นร้านลูกชิ้นเหมือนกันครับ ผมก็ลูกชิ้นลูกชิ้นใหญ่เหมือนกันครับ มีหลายร้านนะ ด้านในมีประมาณ สามสี่ ร้านนะครับ ผมก็ น้อยมาก็เจอประมาณสามร้านสองร้านเนี่ยครับ ผมก็ตรงนี้จะเป็นร้านใหญ่นะครับ ก็ ก็ผลิตด้วยนะครับ ผมก็มีเนี่ยกำลัง กำลังแพ็คใส่กล่องนะครับ เป็นถุงก็มีนะครับกำลัง กำลังเตรียมของไว้ขายวันพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ก็เป็นวันเสาร์ วันนี้วันศุกร์นะครับ ผมตอน ห้าโมงเย็นแล้วครับ ผมก็ นี่ครับชมคร่าวๆไปก่อนนะครับ ก็เดินต่อครับ ผมก็ น้อยก็พามาชมบรรยากาศตอนเย็นๆนะครับ ผมก็ขออภัยด้วยนะครับ มาสายไปหน่อยก็น้อยก็ไปทำคลิปอยู่ที่ชัยนาทแล้วก็ไปสิงห์บุรี วกกลับมาสุพรรณบุรีก็ ฝากติดตามคลิปก่อนหน้านี้ของลุงน้อยด้วยนะครับลุงน้อยไปทำคลิป ที่ชัยนาทแล้วก็สิงห์บุรีก็พาชมพา เที่ยวไปเรื่อยๆครับดู หลายๆจังหวัดนะครับ ผมก็ คลาเคล้ากันไปนะครับ ก็ ขอฝากช่องลุงน้อย channel เลยนะครับ ก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ก็ เนี่ยครับ ผมก็มาชมที่สุพรรณบุรีต่อนะครับ ผมก็เป็นร้านเนี่ยร้านลูกชิ้นร้านที่สามนะครับ ผมก็ เนี่ยก็เก็บแล้วก็ ก็ประมาณเนี้ยครับลุงน้อยก็ไม่ได้แวะเนาะ ก็มีของกินมากมายครับ ตรงนู้นก็จะเป็นสะพาน พรประชานะครับเป็นสะพานข้ามข้ามแม่น้ำนะครับ ผมก็ ทำสูงๆไว้สำหรับคนเดินแล้วก็มอเตอร์ไซค์ผ่านแค่นั้นนะครับ ผม เป็นถนนสะพานคนเดินนะครับ ก็ ลุงน้อยก็พาไปชมไปเรื่อยๆนะครับ ผมก็ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ นี่ครับ สะพานพรประชานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ครับตรงนี้ก็เป็นร้านกะละแมนะกำลังทำอยู่นะลุงน้อยก็หอมน่าดูเลยครับร้านกะละแมพวกลูก เนี่ยไส้ทุลงทุเรียนมีหอมมากเลยครับ อยู่ติดกับสะพานพรประชาตรงทางขึ้นเนี่ยครับ ผมเนี่ยครับจะเป็นแม่น้ำนะครับ ผม แม่น้ำท่าจีนนะครับเพื่อนนะก็บรรยากาศสวยงามเป็นไฮไลท์เลยนะ ใครๆผ่านไปผ่านมาใครมาเที่ยวนี้ก็ต้องมาแวะถ่ายรูปตรงที่สะพานนี้นะครับ เป็นสะพาน จุดไฮไลท์เลยครับ ผมของ ตลาดสามชุกสุพรรณบุรีของเราเนี่ยครับ ผมก็ เชิญชวนนะครับ ก็มาชม บรรยากาศนี่ครับ สวยงาม แม่น้ำคลองนะครับ ผมก็แม่น้ำนะครับ ผมก็ น้ำท่าจีนเนี่ยครับ ก็บรรยากาศดีครับ ก็มาชมบรรยากาศนี่ครับ มาถ่ายรูปเก็บรูป เนี่ยเป็น สะพานคนเดินแล้วก็สำหรับมอเตอร์ไซค์ผ่าน เนี่ยครับ บริเวณรอบๆคลองนะครับก็เป็นอ่า ตลาดอยู่นะครับ แล้วก็เรียบๆคลองก็มีบ้านมี อ่าบรรยากาศครับ ผมก็บ้านริมคลองนะครับ ผมก็บรรยากาศดีครับ ผม ก็เชิญชวนครับมาเที่ยวมาหาของกินมาเดิน ถ่ายรูปได้นะครับ อยู่ที่ตลาดสามชุกสุพรรณบุรีครับ ผมก็สวยงามบรรยากาศนี่ครับ จุดไฮไลท์ก็ตรงนี้ก็ต้องมาถ่ายรูปนะครับ ผมก็สวยงามก็เป็นตลาดเก่า สามชุกสุพรรณบุรีตลาดร้อยปีเลยนะครับ ผม เป็นจุดท่องเที่ยวของจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ก็ แล้วก็พามาชมเนี่ยครับ จุดไฮไลท์เลยนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวก็ขอตัวเดินกลับนะครับ ผมก็คงขออภัยนะครับเพราะ ครับเดี๋ยวไปต่อนะครับ ตอนนี้หกโมงกว่าแล้วนะ นี่จ้ะสะพาน สะพานพรประชานะครับ ผม สะพานไฮไลท์ ก็ออกมาเช้าๆนะครับเจ็ดโมง เจ็ดโมงถึงประมาณห้าโมงเย็นครับ ผมทุกวันนะเสาร์อาทิตย์ก็จะเยอะ วันนี้ลุงน้อยมา ถ้าเย็นแล้วครับเพราะไป สิงห์บุรีมาแล้วก็ชัยนาทครับ ผมก็ กลับมาก่อนจะกลับมาถึงก็มืดพอดีครับ ผม เนี่ยก็เย็นก็แต่ก็ยังมีของขายอยู่นะครับยังเก็บอยู่ ไปต่อครับ ไปต่อครับนี่ก็ห้าโมง ห้าโมงกว่านะเก็บร้านกันแล้ว มีทุกอย่างครับ มีของกินเยอะนะ แม่ค้าก็เก็บของเรียบร้อยแล้วครับ เป็นบางร้านบางร้านก็ยังมีอยู่ ห้าโมงครับ ใครมาตอนนี้ก็มาช่วยเก็บร้านนี่ของเยอะนะ เนี่ยถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์ยิ่งเยอะเลยครับ มีอยู่สี่ซอยเนาะ หนึ่งสองสาม สี่ซอย ตอนนี้ร้านเก็บหมดแล้ว ไปเดินเก็บร้านช่วยไหมครับผม ดิดูร้านดิร้านเยอะนะครับของกินเยอะแยะมากมายมาเที่ยว เสาร์อาทิตย์ก็มาเที่ยวนะ มาเที่ยวหาของกินครับผมตลาด ร้อยปีสามชุกนะ
ชิมได้ค่ะ ลองให้ชิม
<laughs> อ๋อขอบคุณครับ
ชิมได้เลย
อ๋อ
ชิมไม่ชิมเลยอ่ะ
เก็บแล้วเหรอครับ
เก็บแล้วค่ะเย็นแล้วค่ะลองชิมลองชิม
เป็นห้าโมงเย็นเนาะ มันห้าโมงเย็น
มันฝนจะมาด้วยมันฝนจะมาด้วยเลย
ฝนจะมาด้วยเนาะ
จ้ะ
อันนี้
ลองชิมลองชิม
มาชิมก่อนอันนี้คืออะไร
หมูแดดเดียวค่ะ
หมูแดดเดียว
จ้ะ
นี่นะครับผม นี่ร้าน ร้าน เจ๊เจ๊จุกเนาะหมูแดดเดียว
เจ๊จุก
อืม อร่อยครับผม นี่มาได้นี่ อืมมันขนาดสี เนาะ เจ๊สนทิม อร่อยอร่อย อืมนี่
เก็บแล้ว
ปิดกี่โมงห้าโมงปิดเหรอครับ
ก็มันถ้าฝนมันตกเขาก็ทยอยค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆเออก็ปิดก็สี่โมงกว่าห้าโมง
อืม พอดีเมื่อกี้ฝนตั้งเขามา
อ่าตั้งเช้าก็จะเก็บตรง
อืม อร่อยนะ
อ่าขอบคุณค่ะเอาได้เลยค่ะ
มาแล้วมาแล้ว อืม อร่อย <laughs>
มาจากไหนคะ
มาจากสุพรรณเนี่ยครับ แต่ว่าไปชัยนาทมาสิงห์บุรีมาก็เลย
จ้ะ
มาเย็น
แวะมาจ้า
เดี๋ยวมาแวะนะ ก็มาเชิญชวนนะครับมาได้เลยเจ๊จุกหมูทอดนะครับผม เก็บร้านเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าเป็นบางร้านยังอยู่ ขอบคุณนะครับเจ๊ ครับผม มีอยู่สี่ซอยนะเพื่อนนะ ก็ทางเดินแบบนี้ครับ เป็นบ้านเก่าบ้านโบราณ เป็นบ้านเก่า อายุร้อยปีเลยครับ นี่แบบนี้นะ เอกลักษณ์ที่เดียวนะครับที่สุพรรณบุรี ตลาดร้อยปีสุพรรณบุรีสามชุก ปิดหมดแล้วครับผมก็เอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยวลุงน้อยพามาดูมาดูใหม่เนาะ จ้ะ
ถ้ารถเองไม่รีบจากนี่มันมีที่เทศบาลยังมีงานวันนี้
เหรอ
งานเทศบาลงานใหญ่งานโอท็อปใหญ่
เหรอครับ
มีประกวดมีร้องเพลงมีอะไร
อืม
ก็ที่จะมีวันนี้
ครับ
มันมาทางเทศบาลนะ
อืม
ฝั่งนู้นอ่ะ
เทศบาลสามชุกนี่นะ
เทศบาลสามชุกอ่ะ
จ้ะ ครับครับ อ๋อ
ไม่ได้ปิดเลย
อ๋อมีงานด้วย
มีงานเทศบาลจ้ะ
อ๋อที่ อ๋อ ของของกินของกินน่าจะเยอะอยู่มั้ง
ฮะ
ของกินน่าจะเยอะอยู่
เยอะ
อืม
มามาจากโอท็อปมาไป
อ๋อหมู โอเคโอเค ครับครับ <laughs> ครับเจ ขอบคุณมากครับจ้ะ นี่ก็มาได้นะ สมพร อัมพรเนาะ อัมพรเพชรโอเคครับนี่อยู่ตรงด้านริมขายของฝากของเนี่ยครับผม ไป ไปเดินทะลุไปเนี่ยครับเดี๋ยวเผื่อจะได้ไปที่ เทศบาลเดี๋ยวก็พาเดินวนก่อน <laughs> มาช่วยเก็บร้านครับเพื่อน ก็มีบางร้านเปิดอยู่นะ นี่เห็นไหม เป็นของฝากของ เออเป็นของฝากของเก็บสะสมก็มีนะครับ ตรงนี้จะเป็นของฝากของนั่นครับโอท็อป ฝั่งนู้นจะเป็นของกินนะซอยอีกฝั่ง น่าจะสองซอยถัดไปน่าจะเป็นของกินเยอะ ตรงนี้จะเป็นของฝากของ สะสม ก็แค่นี้ก่อนนะครับผมก็ นี่ครับได้อยู่ลูกชิ้นยักษ์แล้วก็ ข้าวหลามเข่งเข่งข้าวหลามนะครับผมก็ มาจะเย็นแล้วครับห้าจะห้าโมงแล้วครับแม่ค้าก็เก็บร้านก็จะหมดแล้ว ก็หลงเหลือไม่กี่ร้านก็เดินวนแป๊บเดียว พอดีแบตหมดต้องขออภัยด้วยนะแบตหมดแบต แบตไอตัวรับนะครับแบตหมดก็เลยต้องชาร์จใหม่ เสียงก็จะขาดหายไปช่วงหนึ่งนะครับผมก็ ก็มาเก็บบรรยากาศตอนเย็นๆห้าโมงกว่าเนี่ย นี่ครับฝนก็จะตกเมื่อกี้มันฝนจะตกแม่ค้าก็รีบเก็บครับผม ก็ เดี๋ยวขอแก้ตัวใหม่นะวันหลัง เสาร์อาทิตย์มาวันเสาร์อาทิตย์คนก็จะเยอะวันนี้วันศุกร์นะ เปิดตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าถึงประมาณห้าโมงเย็นนะครับผมตลาดสามชุก สุพรรณบุรีเปิดทุกวันนะ ก็เสาร์อาทิตย์ก็จะเยอะคนจะเยอะมาแต่เช้านะครับ เจ็ดโมงถึงห้าโมงเย็นนะ ก็ ฝากไว้แค่นี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับลุงน้อยนะครับผม ก็ ลุงน้อยก็ติดไว้ก่อนนะเดี๋ยวมาแก้ตัวนะครับผม ตลาดสามชุกสุพรรณบุรีนะครับตลาดร้อยปีตลาดเก่าแก่ครับ เป็นตลาดของกินมากมายนะครับผมของแปลก เดี๋ยวคลิปหน้าลุงน้อยมาถ่ายทำให้ใหม่นะครับผมก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมผม เจอกันที่ใหม่นะครับสวัสดีครับ